Oo, hindi natin
Hanapin na lang natin.
ใส่ชุดไทยเยอะมากนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำบุญนะเข้าพรรษานะ ส้มตำหลวงพระบางนะกับคอหมูย่างนะ แม่ Fc วันนี้ก็มาพบกับผมหลอยสนิมอีก Fc อีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็พาเพื่อน Fc นะ มาเข้าพรรษากันที่วัดอรุณนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะสามเดือนนะ ช่วงนี้งดเหล้าด้วยนะเข้าพรรษานะ แต่ผมก็พาเพื่อน Fc เดินเข้าไปทำบุญนะนมัสการพระที่วัดอรุณนะแล้วก็ ชมความสวยงามของพระปรางที่วัดอรุณด้วยนะ อี พี ก่อนผมก็พาเพื่อนเพื่อน Fc มาเดินแล้วนะ ก็หลายเดือนแล้ว ครั้งนี้ผมก็กลับมาทำบุญที่วัดอรุณอีกครั้งนะ ใส่ชุดไทยเยอะมากนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำบุญนะเข้าพรรษานะ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะที่ลงเรือมาเมื่อกี้นะ ที่กำลังจะเข้าเป็นนมัสการพระ ที่วัดอรุณนะ เยอะมากนะ มีพี่ที่เขาเข้าไปมาแล้วเดินเดิน ออกมาเลยนะ หน้าก็เซลฟี่กันอยู่นะ หน้านะพระปรางนะ นักท่องเที่ยวนะ ชาวต่างชาตินะ ไปเดินเข้าไป ด้านใน นมัสการพระกันเลยดีกว่านะ นมัสการพระก่อนนะแล้วผมก็จะพาเพื่อน Fc เข้าไปชมความสวยงามนะ บนพระปรางนะ เซลฟี่และถ่ายรูปนะ เหมาะมากนะช่วงนี้นะกับการที่มาเข้าพรรษานะ ช่วงหน้าฝนนะที่วัดอรุณวรารามกรุงเทพนะ บรรยากาศนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ท่านเพื่อนนะไหว้พระนะอธิษฐานนะ มันจะได้พบกับความสุขนะในชาตินี้นะ ทำบุญด้วยนะเข้าพรรษานี้นะ องค์พระที่ผม ลงไปกราบไหว้เมื่อกี้นะ กับหลวงพ่อแกจัดดอกไม้อยู่นะ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะเซลฟี่นะ ตรงหน้าพระปรางนะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาเพื่อน Fc ไป ออกไปเดิน หาซื้อ ตรงจุดที่เขาขายของแบบของที่ระลึกนะ น่ารักมากนะ สาวใส่ชุดไทยนะ ด้านหน้านะเป็นตรงนู้นนะ ที่ขายของที่ระลึกนะ สำหรับใครที่มา นมัสการพระหรือ มาเที่ยวที่วัดอรุณเนี่ย เยอะมากนะ ภาพนะภาพวาดอะไรเยอะแยะมากนะ เยอะมากเลยนะ เนี่ยร้านป้าเขานะ ครับเสื้อยืดนะใครที่สนใจนะอยู่ด้านในวัดนะ ตรง ข้างหลังนะตรงที่ก่อนจะถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะตรงนี้นะ มีร้านนี้มีหมวกด้วยนะ เจอแล้วนะผมจะมาซื้อนะกับป้าเขานะ ป้ามีกระเป๋าแบบนี้ไหมครับ ไซส์เดียวกันไหมครับเนี่ย มาหาซื้อกระเป๋าแบบนี้นะ ลายช้างนะตรงมุมของที่ระลึกนะ เดี๋ยวนี้ป้า เขาลงมาดูหน่อยนะเดี๋ยวจะเรียกดูนะ อันนี้กระเป๋าเก่าก็ขาดไปแล้ว อันนี้ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้ะร้อยเดียวจ้ะ
ใบละร้อยนะ เดี๋ยวซื้อของกับป้าเขาก่อนนะ นี่ผมเรียบร้อยแล้วนะ มาในมาเที่ยววันนี้ก็ อุดหนุนป้าเขาหน่อยนะ ซื้อเรียบร้อยนี่มีป้ายด้วยนะเป็นเพื่อน Fc เป็นเขียนว่าวัดอรุณวรารามวัดแจ้งนะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระปรางนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน Fc ขึ้นไปบนพระปรางนะไปเยี่ยม ชมนะพระปรางดูวิวข้างบนนะ ตามเข้าไปด้านในเลยนะเพื่อน Fc นะ นะน่าจะเป็นชาวเกาหลีนะไม่เกาหลีก็เวียดนามนะ ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะ ปางด้านหน้านะข้างบนนะ เราเดินขึ้นไปเลยดีกว่านะ วันนี้นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างที่จะมาเยอะมากนะศรัทธามาเยอะมากช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยนะ ช่วงที่หลายๆคนเข้ามาทำบุญนะมาท่องเที่ยวนะ ด้านบนก็เยอะมากนะ เดินอยู่บนปางนะ สวยงามมากนะสวยงามอีกครั้งหนึ่งนะที่ได้มานะ ด้านบนนะ ปางนะ เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะ หันมีพี่เขาเดินขึ้นไปด้านบนยอดพระปรางเนี่ยนะไปผูกธงนะ เยอะมากนะนักท่องเที่ยวนะ หลวงพ่อแกมาแล้วนะ กำลังเซลฟี่ถ่ายรูปนะ เอาใส่ชุดไทยนะ ด้านบนพระปรางนะ มันเป็นวิวนะด้านหน้าเป็นวิวนะสวยมากเลยนะ ข้างบนตรงนี้นะ เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะเรือวิ่งเยอะมากนะวันนี้นะ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะ ช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้เหมาะมากนะหรือวันหยุดนะหรือไม่ใช่ช่วงเข้าพรรษาหรือหน้าหนาวหรือหน้า ร้อนนะก็เหมาะกับการมานั่งเล่นมากนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ Fc เดินรอบวนดูด้านบนพระปรางสักหนึ่งรอบนะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะแก่ตัวเองนะ และแก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมผมในลิงก์วิดีโอนี้นะ เดินแล้วผมก็จะถ่ายวิวไปด้วยนะวิว ข้างบนนะ ให้เพื่อนๆ Fc ได้ดูเลยนะ แล้วก็คนที่หลั่งไหลเข้ามานะจากทางหน้าวัดนะตรงนู้นนะ
Ở đây nhá.
เหมาะกับใครที่
Khả năng rơi cái bình đấy xuống thì.
มีคู่รักหรือเปล่านะ อ่านไม่เหมาะนะอาจจะเป็นคนโสดมาเดินก็อาจจะเหมาะนะ เดินครบหนึ่งรอบแล้วเราเดินมาครบหนึ่งรอบเราไปเดินหาสาวๆใส่ชุดไทย มุมที่สวยด้านล่างดีกว่านะ นะก็มีนะสาวใส่ชุดไทยนะ ที่สวยเลยนะตรงนี้นะ นี่ก็มีนะเราไปหามุมสาวๆที่สวยนะ ตรงนี้นะที่ขึ้นไปเมื่อกี้นะ ด้านหน้านะสาวใส่ชุดไทยนะเซลฟี่นะไปหาดูมุมสวยๆนะ ช็อตสวยๆของสาวๆนะที่เขามา เที่ยวที่วัดอรุณนะ ช็อตสวยๆนะ นี่ก็มีนะ เป็น คนปักทางปักใต้หรือเปล่านะ ก็มาเที่ยววัดอรุณเหมือนกันนะ เอาใส่ชุดไทยสวยๆนะ ช็อตนี้มาถ่ายเข้าพรรษาให้ดูแบบเต็มช็อตเลยนะ ถ่ายสาวๆเลยนะ พี่นะช็อตสวยๆนะสาวใส่ชุดไทยวัดอรุณนะ นะตามมาลอยมาได้นะใครชอบแบบนี้นะ ช็อตสวยๆเลยนะ ชาวต่างชาตินะใส่ชุดไทยเดินนะสวยๆเลยนะ อยากมาเดินดูสาวสวยใส่ชุดไทยนะ สวยมากนะมาจริงๆนะ คุ้มค่ามากนะที่มาที่วัดอรุณนะ ข้างบนก็มีนะ กำลังถ่ายรูปนะเซลฟี่อยู่นะกับพี่เขานะ เป็นวันที่ประทับใจอีกหนึ่งวันนะที่ได้มาที่วัดอรุณนะเก็บทุกช็อตนะเก็บทุกมุมนะ สาวๆที่มาเดินนะแล้วก็ชาวต่างชาตินะที่มาเดินวัดอรุณวันนี้นะผมเก็บทุกช็อตนะ ให้ทุกมุมเลยนะไม่ว่าจะนั่งอยู่นะ ตรง ที่ ตรงที่หินอ่อนนะ เก็บทุกช็อตเลยนะวันนี้
其他酒店有的它都有，其他酒店没有的它也有。
นี่พี่เขาก็ไลฟ์สดอยู่นะ
五分钟，老太太去那边车到海边了，让你赶海十里转一老天，让你在
ถ่าย พระปรางให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ
沙踏浪，
ความงามของพระปรางที่วัดอรุณดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มา นมัสการพระปรางได้เยอะมากนะเซลฟี่ถ่ายรูปนะ นะเดินเข้ามาอีกนะเยอะมากนะ ถ่ายทุกช็อตทุกมุมเลยนะวันนี้นะ หอสมุดสมเด็จนะตรงนี้นะ มากนะสาวๆใส่ชุดไทยนะ ถ่ายทุกช็อตเลยนะ น่ารักมากเลยนะ นะ เหมาะมากนะ การมาเซลฟี่นะ ถ่าย บรรยากาศด้านหน้านะ นักท่องเที่ยวที่เดินหาดูร้านเช่าชุดไทยนะ เยอะมากนะ นักท่องเที่ยวนะเยอะมากนะ พี่กำลังเดินเข้าไปด้านในนะ ชุดไทยสวยเลยนะหน้านี้นะ เมนูวันนี้นะที่วัดอรุณนะ ส้มตำหลวงพระบางนะกับคอหมูย่างนะ น่าอร่อยมากเลยนะผมก็เห็นลุงเด่นนะ ที่เชียงรายแกไปกินอยู่ที่เมืองหลวงพระบางเลยนะเมนูนี้นะส้มตำนี้นะ ตำหลวงพระบางนะผมก็ลองชิมตามรอยลุงเด่นดูนะ นี่ก็มากินที่หน้าวัดอรุณนะร้านนี้นะมีอยู่นะส้มตำหลวงพระบางนะ ร้านแม่ชีมาชิมเลยนะในเมนูนี้ ตำหลวงพระบางนะ น่าอร่อยมากนะเส้นใหญ่ๆเลยนะ เหมือนกับลุงเด่นไปกินที่ เมืองหลวงพระบางเลยนะที่ประเทศสปปลาวเลยนะนี่นะเส้นใหญ่ๆเหมือนกันเลยนะ อร่อยไหมอร่อยเหมือนกับส้มตำบ้านเรานะ ตำปูปลาร้าเลย ผมก็พาเพื่อน Fc เดินเข้าไป เที่ยวในวัดอรุณมานะ รู้สึกเหนื่อยแล้ว ว่ากินข้าวก่อนนะ เส้นใหญ่ๆนะ คอหมูย่าง เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนนะเพื่อน Fc นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน Fc เดินไปดูร้าน ชุดไทยสวยๆนะหน้าวัดอรุณนะเดี๋ยวเราไปเดินต่อนะทานข้าวก่อนนะ นั่งกินข้าวไปเรื่อยนะเรื่อยเรื่อย แล้วนักท่องเที่ยวก็ลงมาเรื่อยนะ นั่นเป็น เกาหลีใต้นะใต้หลังนะ ชอบมากนะ หน้าวัดอรุณเนี่ย ว่านักท่องเที่ยวก็หลากหลายนะทั้งคนลาวบ้าง เกาหลีใต้บ้างญี่ปุ่นจีนบ้างแล้วก็ฝรั่งบ้างนะ มาเที่ยว นั่งทานข้าวเสร็จแล้วเรา เรียบร้อยแล้วนะเพื่อน Fc เราจะพาเพื่อน Fc เดินเช่าชุดไทยนะที่วัดอรุณนะ ตามต่อดูด้านในเลยนะ ร้านเช่าชุดไทยนะสวยๆเลยนะ
ถ่ายตรงนี้ได้ลูก
ครับ พี่เขาแนะนำร้านนะฝากร้านได้แนะนำได้พี่
ได้ค่ะร้านอรุณฉายค่ะชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผู้หญิงและผู้ชายค่ะผมฟรีกับเครื่องประดับฟรีนะคะ
ครับ
อยู่ตรงอรุณอมรินทร์สิบค่ะเข้ามาเดินแค่สิบเก้าก็ถึงร้านเรียบร้อยค่ะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงถ้าสมมติมีบริการเลือกสีตามผิวให้ด้วยนะคะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะอรุณฉายค่ะ
อรุณร้านอรุณฉายนะร้านพี่เขานะ
ใช่ค่ะ
นะด้านหน้านะเป็นชุดสีฟ้านะสวยมากนะ
แล้วก็ สบายไม่เหมือนใครนะคะ
อ่าสบายไม่เหมือนใครนะพี่เขาแนะนำด้วยนะราคาร้อยห้าสิบบาทนะนะ
มิสโน ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ มีหลายร้านหน้านี้ก็มีนะ
มีหลายร้านเลยค่ะดูได้
ร้านที่เรามาครั้งก่อนนะตรงนี้นะ ร้านสีชมพูตรงนี้นะ นะครับ พี่เขาไปไหนไม่รู้นะร้านนี้นะที่เรามาถ่ายกันก่อนนะ น่าจะแต่งตัวลูกค้าอยู่ข้างในหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเดินไปดู ร้านด้านหน้านะก่อน ที่เขาใส่เสร็จแล้วนะสวยมากนะ ราคาก็อยู่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ ร้านนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะร้านพี่เขานะนี่นะ
ใส่พริกไทยไหมคะ
พี่เขาแนะนำผมเลยนะใส่ชุดไทยมาไม่ไม่ครับ ผมเดินเข้าไปในวัดมาแล้วครับ กำลังแต่งตัวอยู่นะ อากาศนะตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะ จากที่ผมเดินเข้าไปมานะผมก็ไปนั่งทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะ ส้มตำหลวงพระบางนะแซ่บมากนะ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะเพิ่งมานะกลุ่มนี้นะ ผมเห็นเพิ่งลงรถมาเมื่อกี้นะตรงผมอยู่ด้านหน้านะ เราจะเดินดูนักท่องเที่ยวนะชาวต่างชาตินะ แต่งชุดไทยนะ หน้าวัดอรุณรถร้านเช่าชุดไทยนะที่สวยนะ บรรยากาศสาว ต่างชาตินะสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นนะแล้วฝรั่งนะแล้วก็คนไทยเองนะที่มาแต่งชุดไทยนะมาเที่ยวนะตรงนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะเดือนกรกฎานี้นะ วันนี้ก็ ช่วงเข้าพรรษานะนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากเลยนะ ชุดนี้ก็สวยมากนะสวยชุดที่สวยเลยนะ แบบตุ๊กตาที่เขาตั้งโชว์นะ เนี่ย หมวกมากับร่มอย่างนี้เลยนะ นี่เขาก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะ มีป้ายโฆษณาด้วยนะ ร้านพี่ก็มีนะร้านนี้นะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะกับร้านที่เราเจอที่ร้านแรกนะตรงทางเข้านะ นะเหมาะกับแบบสไตล์เกาหลีมากนะเกาหลีญี่ปุ่นนะสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นและจีนนะ ผมว่าเหมาะที่สุดน่าจะเป็นเกาหลีนะ กับร้านเช่าชุดไทยแบบนี้นะสไตล์แบบนี้นะ ร้านหน้านักท่องเที่ยวลุมเลยนะเยอะมากนะ เดินตามไปดูนะ มากับหมวกอย่างนี้เลยนะ ฝั่งนู้นก็มีนะนี่นะฝรั่งนะ ต่างชาตินะที่ใส่ชุดไทยนะ ร้านนี้นะส่งนิ้วเลยนะ น่ารักมากเลยนะแม่ค้าด้านในนะ หัวเราะด้วยนะ หน้าร้านพี่เขานะ ชุดไทยสวยเลยนะ สนุกมากนะวันนี้นะ กับบรรยากาศที่มาเที่ยววัดอรุณวันนี้นะ กับช่วงเข้าพรรษานะมาทำบุญด้วยนะ นะ บรรยากาศด้านนู้นนะ ร้านเช่าไทยจะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ในวัดอรุณให้เพื่อนๆดูอีกนิดหน่อยนะ เซลฟี่อยู่นะถ่ายหลวงพี่กันหน่อย เข้าวัดนะช็อตนี้นะ นั่งเที่ยวชาวนะครับเดินสวนออกมาด้วยนะ ตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวเพิ่งจะเดินเข้ามานะ บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะเพิ่งจะเดินเข้ามานะ มาจากอีกฟากหนึ่งนะต้องลงเรือข้ามฟากมาตรงนี้นะ เนี่ยเป็นทางเข้าอยู่ตรงเรือข้ามฟากนะ วันนี้ผมก็พาพี่ Fc นะมาเที่ยววัดอรุณนะ ก็จะล่ำลานะบรรยากาศทุกช็อตนะที่วัดอรุณนะผมก็จะเดินทาง ลงเรือนะ เจอกันใหม่นะออกพรรษาปีหน้านะหกเก้านะ ออกพรรษาปีนี้ มกราสิบเอ็ดมกราหกแปดก็แค่นี้ก่อนนะเจอกันใหม่นะปีหน้านะ ออกพรรษานะ สนุกมากนะ วันนี้ประทับใจมากที่ได้มาที่วัดอรุณวรารามกรุงเทพที่นี่นะ เจอกันใหม่นะ ปีหน้านะออกพรรษาปีหน้า สนุกแน่นอนนะ สนุกเหมือนปีนี้แน่นอนนะ ภาพนักท่องเที่ยวนะ เดินขึ้นมานะ ตอนกลับนะ เก็บช็อตสุดท้ายเพื่อนๆ Fc ได้ดูนะ กับทริปเที่ยวนี้นะ เยอะมากนะนักท่องเที่ยวนะ เดินขึ้นมาเรื่อยเลยนะ